ถ้าผู้ซื้อขอผ่อนดาวโดยที่ไม่มีหลักประกันนะคะ เราจะทำได้ดังนี้นะคะ ก็คือเราก็ทำสัญญาขายฝากเลยนะคะ หรือสัญญาจะซื้อจะขายก็ได้นะคะ จะปล่อยให้มีการผ่อนดาวแบบไม่มีหลักฐานเนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่เหมาะสมเนาะมันจะมีความเสี่ยงมากเกินไปนะคะ ส่วนในเรื่องของ การทำสัญญาจะซื้อจะขายเนี่ยเราก็ต้องกำหนดในเรื่องของยอดผ่อนดาวที่แน่นอนนะคะ แล้วก็ระยะเวลาในการผ่อนซึ่งจะอยู่ในประมาณ 6-12 เดือนนะคะ แล้วก็ถ้าผิดนัดเนี่ยจะต้องริบเงินดาวหรือไม่มีสิทธิ์เรียกร้องในการคืนนะคะ อันนี้ก็คือเงื่อนไขที่จะช่วยให้ผู้ขายเนี่ยสามารถที่จะทำสัญญาได้รัดกุมมากขึ้นนะคะ ส่วนในกรณีที่ทำสัญญาฝากขายเนี่ยก็อาจจะต้อง ให้ลูกค้าเนี่ยทำสัญญาประมาณนี้นะคะ ให้โอนกรรมสิทธิ์เนี่ยเป็นชื่อของเราก่อนนะคะ หรือว่าผู้ซื้อจ่ายไม่ครบก็สามารถที่จะยึดคืนได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่ แนะนำกันสำหรับคนที่ต้องการจะให้ลูกค้าเนี่ยผ่อนดาวก่อนโดยที่มันไม่มีหลักประกันอะไรใดๆนะคะ